การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐาน มีชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ
โรงเรียนหนองบุรีราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ได้ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด โรงเรียนหนองบุรีราษฎร์อุทิศ ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าศูนย์ หมู่ สอง บ้านขนาก ตำบลชุมพวง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา มีข้าราชการครูทั้งหมด สิบสอง คน มีนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยหกสิบหก คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวบุญญนันท์ นินสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนหนองบุรีราษฎร์อุทิศ ได้บริหารจัดการศึกษาโดยการน้อมนำพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้วยนวัตกรรม เอ็น บี อาร์ All Active Model เพื่อให้ผู้เรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ชั่ว เป็นคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยนำเป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา ด้านคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูนักเรียนมีความสุขสนุกกับการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามโครงการคุณธรรมสพฐ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน บูรณาการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งนวัตกรรม นำไปสู่นวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice เอ็น บี อาร์ All Active Model ดังนี้ N Network โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ให้ความร่วมมือและสร้างเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน เคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่น เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน B. Best Practice ผู้บริหาร ครู นักเรียน โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้วยนวัตกรรม เอ็น บี อาร์ All Active Model เพื่อให้ครู นักเรียนนำนวัตกรรมมาจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ R. Research การแก้ไขปัญหาของผู้เรียนผ่านการวิจัยและนวัตกรรม โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ได้สร้างโอกาสทางการศึกษา ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต สนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดทักษะความรู้ ทักษะชีวิต ควบคู่กับคุณธรรม All Active School โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ มีการวางแผน มีเป้าหมายเดียวกันในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการในการจัดการเรียนการสอน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับครู นักเรียน ชุมชน ให้มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง รู้หลักของความเป็นประชาธิปไตย เห็นคุณค่าของการทำความดีต่อตนเองและผู้อื่น All Active Director and Partner ผู้บริหารโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ มีบทบาทในการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เพื่อให้ครู นักเรียน ชุมชน ตระหนักสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว All Active Teacher ครูโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ยอมรับในการเปลี่ยนแปลง เพิ่มพูนความรู้ ประสบการณ์ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาแก้ไขปัญหา ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรม เอ็น บี อาร์ All Active Model เพื่อให้โรงเรียน นักเรียน ชุมชน ได้มีโอกาสแสดงออกถึงศักยภาพของผู้เรียน สนับสนุนผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อโรงเรียน ตนเอง สังคม All Active Students ผู้เรียนโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ เป็นผู้ที่พร้อมในการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีบนพื้นฐานของความพอเพียง มีทักษะความรู้ ทักษะชีวิต มีงานทำ มีรายได้ โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นให้ผู้เรียนมีความรักในสถาบัน มีความเป็นประชาธิปไตย มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา All Active Guardians ชุมชนในเครือข่ายโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ มีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือดูแล แก้ไขปัญหา ส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ รับรู้ในการดำเนินงานในสถานศึกษา ในการดำเนินงานการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ โดยเฉพาะคุณธรรมพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของผู้เรียน ให้รู้จักการทำดี รับผิดชอบ มีจิตอาสา ห่างไกลยาเสพติด พัฒนาคุณธรรม ได้ลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ครู นักเรียน มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อแก้ไขปัญหา ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ความสำเร็จของโรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ ด้านโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองห้าหกหกถึงสองห้าเจ็ดศูนย์ จากสมส สอง โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ปีการศึกษา สองห้าหกหกถึงสองห้าหกแปด สาม โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาโครงการพัฒนาการสอนตามแนว Coaching Mentoring เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ปีการศึกษา สองห้าหกห้า สี่ โรงเรียนได้เข้าร่วมกระบวนการพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้วยกิจวัตรความดีใน โครงการรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพครอบครัวอบอุ่น ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ห้า รางวัลเกียรติบัตรดีเด่นปีที่สองสถานศึกษาปลอดภัยปี สองห้าหกหก จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หก โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาวเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า เจ็ด โรงเรียนผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ด้านผู้บริหาร หนึ่ง นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด สอง นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับรางวัลเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ระดับชาติ สาม นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้นำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยมภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกหก ระดับภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สี่ นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่งโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้ให้การสนับสนุนนักเรียนได้รับรางวัลที่ ห้า ระดับจังหวัดโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จากชมรมพุทธศาสตร์สากล